สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 แบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยนะคะ ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้นะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ในเรื่องของจำนวนนับ 11 ถึง 20 ค่ะ สำหรับแผนผังสาระการเรียนรู้นี้นะคะ ในเรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 จะเรียนด้วยกันทั้งหมด 7 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือ การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 2 หลัก 10 และหลักหน่วย 3 เลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก 4 การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 ในรูปกระจาย 5 การเปรียบเทียบจำนวนนับ 11 ถึง 20 6 การเรียงลำดับจำนวนนับ 11 ถึง 20 7 การจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 ก็คือเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น2ครั้งนะคะ ก็คือครั้งแรกคือการแบ่งกลุ่มจัดกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มย่อย แล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหน้านะคะ เราจะจัดกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่มย่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวชี้วัดสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือ 1 นักเรียนสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆ ตามจำนวนที่กำหนด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 ได้ค่ะ 2. เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่าได้ 3. เรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 ตั้งแต่ 3-5 จำนวนได้ค่ะ การจัดกลุ่มของจำนวนนับ 11 ถึง 20 นะคะ เราจะแบ่งสิ่งของที่ไม่เกิน 20 แบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้ 2 กลุ่มนะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ อันแรกมีรถอยู่ 12 คันนะคะ ซึ่งเราอาจจะแบ่งเป็น สมมุติว่าเราแบ่งคันแรกออกมา แบ่งกลุ่มแรกออกมาเป็น 8 คันก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่ไหมคะ กับรถ 4 คัน เป็น 1 2 3 4 อันนี้รวมกันเนี่ยมันก็จะได้เป็น 12 คันนั่นเองนะคะ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น 8 กับ 4 หรือจะแบ่งเป็น 4 กับ 8 ก็ได้นะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ 8 กับ 4 แล้วก็ 4 กับ 8 ตัวเลขมันสลับกันก็จริง แต่ว่าเรายกตัวอย่างเนี่ย มันก็จะเรียกว่าเป็น 2 แบบนั่นเองนะคะ ก็คือแบบแรกก็คือเป็นการจัดกลุ่มแรกเป็น 8 กลุ่ม 2 เป็น 4ส่วนอันนี้ก็คือหรือจัดกลุ่มแรกเป็น 4 จัดกลุ่ม 2 เป็น 8 นั่นเองนะคะ ก็สามารถสลับกันได้ถือว่าไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็น รถ12คันนะคะลองดูเราแบ่งใหม่เอาเป็นกลุ่มแรก7คันแล้วก็กลุ่ม2 5คันเห็นไหมคะว่ารวมกันมันก็จะได้เท่ากับ12คันเห็นไหมคะ7กับ5นะคะรวมกันก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เห็นไหมคะมันก็จะได้12คันซึ่งเราแบ่งออกมาเป็นกลุ่มแรก7คันกลุ่มที่2 5คันนะคะหรือจะเป็นกลุ่มแรก5คันกับกลุ่มที่2 7คันนะคะอันนี้เราถือว่าไม่ซ้ำกันนะคะถ้าเวลา มีโจทย์การบอกว่าให้จัดเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มแบบแล้วแต่ว่าเราจะจัดเป็นยังไงเนี่ยเราสามารถใช้ เป็น7กับ5หรือ5กับ7ได้นะคะเราไม่เรียกว่าซ้ำกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรถ12คันนะคะสมมุติว่าแบ่งกลุ่มแรกเป็น6ใช่ไหมคะมันก็จะเหลือกลุ่มหลังอีก6ซึ่งมันเป็นเลขเดียวกันถ้าแบบนี้จะจัดได้แค่ครั้งเดียวนะคะไม่สามารถสลับเป็น6 6เพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกันเนาะแต่ถ้าเป็น5กับ7อย่างเงี้ยสลับเป็น7กับ5ได้แต่ว่าถ้าเป็น6เลขเดียวกันกับ6นะคะก็คือได้แค่แบบเดียวก็คือเป็นกลุ่มแรก6คันแล้วก็กลุ่ม2 6คันนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะสามารถแบ่งได้อีกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรก8คันกลุ่มหลังกลุ่ม2 4คันใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มแรก7คันกลุ่ม2 5คันหรือว่าจะเป็นกลุ่มแรก2คันกลุ่ม2 10คันอะไรอย่างนี้นะคะ แบ่งได้หมดเลยนะคะทุกแบบเลยแต่แค่ให้รวมกัน2กลุ่มย่อยก็ต้องได้จำนวนรวมของรถ12คันนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะรถ12คันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม2กลุ่มย่อยก็ได้ดังนี้นะคะ8กับ4 7กับ5 6กับ6 4กับ8 5กับ7นะคะ หรือว่ามันอาจจะมีได้อีกนะคะเนี่ยนอกจากนี้ยังแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มอื่นๆได้อีกนะคะอย่างที่ครูแจนบอกไปนะคะเช่นเป็น1กับ11หรือ11กับ1หรือว่า10กับ2หรือ2กับ10ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็น3กับ9หรือว่า9กับ3ใช่ไหมคะ มันได้อีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะหรือว่าจะเป็น12กับ0หรือ0กับ12ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดในคณิตศาสตร์ในหน้า70ถึง71นะคะ นี่เลยเป็นการจัดกลุ่มออกเป็น2กลุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่1นะคะให้จัดภาพสิ่งของใส่ภาชนะอีก1ใบให้ครบตามจำนวนและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ ข้อที่1นะคะบอกว่ามีดอกไม้ทั้งหมดเนี่ย12 ดอกนี่นะคะ12 ดอกใส่มาอันนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7ใส่มาแล้ว7เพราะฉะนั้นจะเหลือตรงนี้เท่าไหร่เหลือตรงนี้อีกก็เป็น1 2 3 4 5ก็คือ5 ดอกนั่นเองนะคะซึ่ง7กับ5ก็รวมกันได้12 ดอกนั่นเองนะคะ ถ้ามันไม่มีภาพมาให้นักเรียนก็ต้องหาจำนวนที่เหลือเองนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้นะคะเป็นกลุ่มแรกยังไม่รู้ว่าใส่ไปเท่าไหร่นะคะแต่กลุ่มหลังใส่มา1 2 3 4 5 6นี่นะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มแรกก็จะใส่มา1 2 3 4 5 6เหมือนกันนะคะแล้วก็ใส่เลข6ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่2นะคะเป็นมังคุด15ผลนะคะ เสร็จแล้วดูในตรงนี้ก่อนว่าเราใส่มังคุดไปในตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะเขาก็ใส่เลข8ไว้ซึ่งมันจะเหลือเท่าไหร่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีรูปมาให้เนี่ยให้นักเรียนเอา8ไว้ในใจแล้วนับต่อไปถึง15นะคะแล้วเราก็นับนิ้วที่ชูขึ้นมาใหม่เนี่ยว่ามันได้เท่าไหร่ถ้ามันไม่มีภาพให้นักเรียนเห็นนะคะนักเรียนก็ต้องคิดในใจเอาใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้การนับนิ้วช่วยได้ค่ะแต่อันนี้มีภาพเราก็นับได้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7นั่นเองเราก็ใส่เลข7กำกับไปนะคะ หรือว่าเป็นการแบ่งกลุ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มแรกเขาใส่มาก่อน9ผลเห็นไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่มาแล้ว9ผล เพราะฉะนั้นอีกอันนึงก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6ผลนะคะแล้วก็ใส่6กำกับไว้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อ2ใหญ่นะคะในหน้า71นะคะบอกว่าเขียนกลุ่มย่อย2กลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้อันนี้นักเรียนจะเขียนเลขอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ แต่ว่าของคุณครูก็จะยกตัวอย่างแค่เป็นบางจำนวนนะคะ มาที่ข้อที่1นะคะให้แบ่ง12เนี่ยออกเป็น2กลุ่มย่อยใช่ไหมคะแบ่ง12ออกเป็น2กลุ่มย่อยสมมุติว่าคุณครูชอบเลขแรกเป็นเลข6ใช่ไหมคะคุณครูก็ใส่6ไปก่อน คราวนี้เราใส่ไปแล้ว6ใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้ว่ามันจะเหลืออีกเท่าไหร่เราก็เอา6ไว้ในใจแล้วนับไปถึง12 6และ7 8 9 10 11 12ซึ่งนิ้วที่ครูชูมาใหม่มันก็คือเลข6อีกเพราะฉะนั้นเราก็ใส่6ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย12ของคุณครูก็จะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น6กับ6นั่นเองนะคะซึ่งของนักเรียนก็อาจจะเป็น2กับ10ก็ได้นะคะมันแล้วแต่ว่าเราใส่เลขเข้าไปเนี่ยเลขอะไรก่อนนะคะ นักเรียนแบ่งเลขแรกเป็นเลขอะไรก่อนนักเรียนก็จะหาจำนวนที่เหลือได้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น2กลุ่มของ15นะคะสมมุติว่าครูแจนใส่เลข7เข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี15เราแบ่งไปแล้ว7ใช่ไหมคะเราก็มานับ7ไปถึง15 7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15ซึ่งที่นับมา เพิ่มเนี่ยเพิ่มมาอีก8จำนวนเพราะฉะนั้นอีกช่องหนึ่งก็คือ8นั่นเองนะคะ ก็คือ2กลุ่มย่อยของ15ของครูก็คือ7กับ8นะคะ ซึ่งใครจะเป็น8กับ7ก็ได้หรือว่าจะเป็น10กับ5หรือว่าจะเป็น5กับ10หรือว่าจะเป็น9กับ6ก็ได้นะคะมันได้เยอะแยะมากมายเลยคือมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับของคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะแบ่งกลุ่มย่อย2กลุ่มของ11นะคะ แล้วครูก็ใส่9ไปก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เอา9จะนับไปถึง11 9แล้ว10 11เราถึง11แล้วเรานับเพิ่มมาอีก2จำนวนเพราะฉะนั้นอีกช่องหนึ่งก็คือ2นั่นเองนะคะ บอกแล้วนะคะว่ามันมีเลขอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะที่สามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มได้เยอะแยะเลย ต่อไปนะคะข้อที่4นะคะแบ่งกลุ่มย่อยของ14นะคะเลขแรกคุณใส่7นะคะเราก็นับ7ไปถึง14 7แล้ว8 9 10 11 12 13 14เพิ่มมาอีก7จำนวนนะคะเพราะฉะนั้นก็ใส่เลข7ลงไปนะคะเพราะฉะนั้นแบ่งกลุ่มย่อยของ14ก็คือ7กับ7นะคะ อันนี้คือของครูนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่5นะคะแบ่งกลุ่มย่อยของ18นะคะซึ่งเลขแรกครูแจนใส่เลข10เข้าไป เพราะฉะนั้นนับ10ต่อไปถึง18นะคะ10แล้ว11 12 13 14 15 16 17 18ก็นับเพิ่มมาอีก8จำนวนเพราะฉะนั้นอีกช่องหนึ่งก็คือ8นั่นเองซึ่ง18นะคะก็แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น10กับ8นั่นเอง ต่อไปนะคะแบ่งกลุ่มย่อยของ13นะคะซึ่งเลขแรกที่ครูแจนใส่ไปก็คือเลข8นะคะแล้วก็8ในใจนับไปถึง13 8แล้ว9 10 11 12 13ซึ่งครูแจนนับเพิ่มมาอีก5จำนวนเพราะฉะนั้นอีกช่องหนึ่งก็คือเลข5นะคะซึ่งแบ่งกลุ่มย่อยของ13ก็คือ8กับ5นะคะ ของคนอื่นจะไม่เหมือนของครูแจนก็ได้นะคะไม่มีปัญหาเลย ต่อไปนะคะข้อที่3นะคะให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่ได้จากกลุ่มย่อย2กลุ่มที่กำหนดให้สำหรับข้อนี้นะคะเขาจะมีกลุ่มย่อยมาให้2กลุ่มให้เราเอามารวมเป็นกลุ่มใหญ่ ให้ได้นะคะ มาเริ่มที่ข้อที่1นะคะ ข้อที่1แบ่งออกเป็นสุกลุ่มย่อยเป็น5กับ7นะคะ เพราะฉะนั้น5กับ7เราก็ต้องการมาเขียนกลุ่มใหญ่ มันก็คือการบวกกันนั่นเองนะคะ ก็คือ5กับ7 7มากก็เอา7ไว้ใจชูขึ้นมา5นะคะ7แล้ว8 9 10 11 12เพราะฉะนั้นกลุ่มใหญ่ของเราก็คือ12นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ แบ่งกลุ่มย่อยออกมาเป็น6กับ8นะคะ เลข8มากกว่า6เราก็เอา8ไว้ในใจและชูนิ้วขึ้นมา6นะคะ8แล้ว9 10 11 12 13 14เพราะฉะนั้นข้อที่2ก็ตอบ14นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะ แบ่งกลุ่มย่อยออกมาเป็น3กับ9 3กับ9นะคะ9มากกว่าก็เอา9ไว้ในใจและชูนิ้วขึ้นมา3นะคะ9แล้ว10 11 12เพราะฉะนั้นข้อที่3ก็ตอบ12นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น9กับ4นะคะ9กับ4ก็9มากกว่า4แล้วก็เอา9ไว้ในใจและชูนิ้วขึ้นมา4นะคะ9แล้ว10 11 12 13นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ4ตอบ13นั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะ แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น6กับ5นะคะ6กับ5 6มากกว่าก็เอา6ไว้ในใจแล้วชูนิ้วขึ้นมา5นะคะหลังแล้วก็นับจาก6ที่เอาไว้ในใจไป6แล้ว7 8 9 10 11เพราะฉะนั้นข้อที่5ตอบ11นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะ แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น8กับ8นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันก็เอาเลขใดเลข1ไว้ในใจ เอา8ไว้ในใจแล้วชูขึ้นมาอีก8นะคะ แล้วก็นับต่อไป8แล้ว9 10 11 12 13 14 15 16เพราะฉะนั้นข้อที่6ตอบ16นั่นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแบ่งจำนวนนับ 11 ถึง 20 ออกเป็น2กลุ่มย่อยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกับครูแจนได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายค่ะ